น่ากินมาก นี่คือปาดังสแตร์นะคะ ให้ดูสภาพฝนตกอีกแล้ว เจอคนใจดีให้ยืนอยู่ข้างหน้าสุด ไปสิงคโปร์ วันนี้นะคะเราก็จะไปสิงคโปร์กันนะคะ เพราะว่าที่เคยบอกทุกคนไว้นะคะ เราจะไปดู F1 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราตั้งใจไปเชียร์ Alex Albon นะคะ เราเอาธงชาติไทยมาด้วย เดี๋ยวจะใส่เสื้อวิลเลียมแล้วก็ถือธงชาติไทย วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 30 กันยายน จะมีแข่งวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ เราก็จะไปเที่ยวสิงคโปร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไป Universal Studio ตอนนี้เราเข้ามาในเกตแล้วนะ จะเห็นได้ว่าเราเห็นคนใส่หมวกเบนซ์เฟอร์รารี่เรดบูลหลายคนเลยนั่งอยู่ตรงนี้ ไว้วันหลังไปใส่บ้าง ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะคะทุกคน เครื่องกว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ Singapore Airlines
ดีมไรเนอร์
787-10 Dreamliner นะคะ
โอ้โห
กว้างมาก ไว้ใส่
พัง
อะไรสักอย่างวะ มือถืออะไรคะ
โอ้ใส่แก้วน้ำโอ้
อะไร นี่คือผู้ชายสูง 183 นะคะ ดูซิมีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นไก่
ไก่ มือ
ข้างบนเป็นเหมือนแบบ ไข่แล้วอันนี้อะไรไม่รู้อะ ก็มีโยเกิร์ต กาแฟ อันนี้อะไร
ดูสิ
เรา โอ้อันนี้ไส้กรอก
ซอสเซจ กับไข่อ๋อแล้วก็ถั่ว
ขอกินไส้กรอกนะขอกินไส้กรอกนะ ถึงสิงคโปร์แล้วนะคะทุกคน Changi Airport Terminal 3 นะคะ ใช่เป็นสนามบินที่ดีที่สุดดีไหมคะ ดีไหมคะ แต่สะอาดจริงอะไรจริง แต่ตอนนี้นะเราต้องไปตม.กันนะคะ ไปที่ Immigration เพื่อที่จะเข้าเมือง หลังจากนั้นเราก็จะไปกิน Shake Shack ตรง Jewel นะคะ จุดเช็คอินที่ 1 ของสิงคโปร์ มันเหมือนเป็นหลุม มันลงไปในหลุมดำเลยอะ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่สั่ง Shake Shack ก็เขาจะมีเครื่องเหมือนแบบให้เราอะออเดอร์เองใช่ป่ะ แล้วก็ สั่งสั่งสั่งเลือกเมนู แล้วก็สามารถที่จะเหมือนแบบแตะจ่ายได้อันนี้มาเลยด้วยตัวเอง แล้วก็รอว่าถ้าออเดอร์ได้เราก็ไปเอาแค่นั้นราคาแพงนะคะทุกคน สั่งเบอร์เกอร์2ชิ้น สั่ง fries 1แล้วก็สั่งโค้ก2แก้ว ทั้งหมด 38.7 สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ซึ่ง คูณเงินไทย 26 ก็ประมาณพัน นิดๆโย
มุสตา
What? อ่าฮะดูชีส น่ากินมาก เขาบอกวิธีการแบบจับเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องนะคะ คือจับอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็เอานิ้วก้อยอะ ซ้อนไว้ข้างล่าง อย่างนี้ หนีบไว้เบอร์เกอร์มันจะได้ไม่หลุด ไปอ่านมา Where's the MRT station?
It's in a Terminal 3 basement 2. You can go to Terminal 1.
Yes.
On your left, take a SkyTrain to Terminal 3.
Okay, thank you. เขาบอกว่าให้เดินข้ามไปเข้าไปใน Terminal 1 แล้วก็ turn left ที่จริงอ่ะ เครื่องเราอะลงที่ Terminal 3 อยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากเราจะกิน Shake Shack ที่นี่ เราก็เลยเดินมาที่ Terminal 1 แล้วก็ต้อง ข้ามกลับไปที่ Terminal 3 นะคะ
นั่นไงโยเทล
ฮะ
นั่นไงโรงแรมเรา
โอ้ ขึ้นมาก็เจอเลย นู่น Yo Tel
Okay, just one room for two person.
Yes.
All right. Can I have your last name, the one who booked the room?
Yeah. ชั้น 22 ค่ะ โอ้ โอ้ ห้องจิ๋ว เย่เราเข้ามาในห้องแล้วนะคะทุกคน โรงแรมโยเทลนะคะ อยู่ที่ออชาร์ดโรดก็อันนี้แน่น่ะจองมาสักพักแล้วตั้งหลายเดือนแล้วนะ ประมาณแบบ 4-5 เดือนแล้ว ตอนนั้นราคามันประมาณ คืนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าเพราะว่ามันที่จริงมันเป็นราคาที่แบบสูงกว่าช่วงปกติอยู่แล้วด้วย เพราะว่ามันเป็น week ที่มี F1 ใช่ไหม แต่ว่าแนนมาดูแนนเช็คราคาล่าสุดอะถ้าใครมาจองตอนนี้นะ ห้องละคืนละนะ 25,000 ช็อกไปเลยทั้งห้องไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นห้องจิ๋วๆ อารมณ์แบบเหมือนมานอนแคปซูลแบบที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันดีกว่านั้นนิดนึงเนาะก็คือเป็นแบบเข้ามาก็เจอเตียงเลย แล้วก็ทีวีให้มีน้ำให้แล้วก็ห้องน้ำอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ซิงค์เนี่ยก็จะอยู่ ติดกับเตียงเลย ข้างล่างก็จะมีแก้วน้ำให้ มีเตารีดไดร์เป่าผม ห้องน้ำ อุ้ย วิว วิวเมืองสิงคโปร์ ก็ไม่มีอะไร มีส้วม มีผ้าเช็ดตัว สบู่แชมพูอะไรมีให้เรียบร้อยทุกอย่าง แต่ว่าเราก็จะอาบแบบนี้เลย เราก็จะไม่เอาม่านลง แล้วเราก็จะแบบ ดีไหม
อะไร
เนี่ยนะ มันคือยังไงเนี่ยสมมติไหนลองกดนะ กดดาว ก็คือเตียงอ่ะมันเหมือนแบบพื้นที่ห้องมันแคบใช่ป่ะเขาก็เลยแบบเอาเตียงเหมือนตั้งขึ้นมานอนเหมือนเตียงคนป่วยอ่ะ <laughs> เอนตั้งได้แล้วก็เอนแบบนอนราบได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปลุยเที่ยวกันต่อนะคะ ได้เวลาออกไปช้อปปิ้ง ที่จริงอะอยากไปตรง Marina Bay ตรงเมอร์ไลออนเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขากั้นเป็น track หรือเปล่า ก็เลยแบบเดี๋ยว ลองไปดูก่อนเนาะว่าเขาปิดหรือเปล่า หรือว่าที่จริงอาจจะแบบเหมือนเข้าไปข้างในได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ City Hall ปกติเวลามาสิงคโปร์เราจะไม่ค่อยเห็นคนต่างชาติเยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้มี F1 นะ คนต่างชาติก็เลยแบบเยอะต่างชาติที่นี้หมายถึงพวกแบบ Westerner เนาะคนสิงคโปร์นะคะ ที่สังเกตส่วนใหญ่เนี่ยสามารถแบบแบ่ง การแต่งตัวได้แบบว่าคร่าวๆอย่างเช่น เขาจะชอบใส่เสื้อยืดเสื้อยืดแบบเสื้อยืดเนาะกับกางเกงยีนคล้ายๆอารมณ์สไตล์บ้านเรากับรองเท้าผ้าใบ อีกพวกหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่แต่งตัวดีไปเลยแบบว่าแต่งตัวเนียบๆใส่กางเกงขาเดฟแบบสแลกแบบว่าเข้ารูปเนาะแล้วก็แบบว่าดีๆไปเลย กับเสื้อยืดหรือว่าเสื้อมีปกที่สังเกตอะก็เพราะว่ารู้สึกว่าคนแบบสิงคโปร์หลายคนนะคะ ที่แบบ หนุ่มๆหน่อยอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าค่อนข้างออกกำลังกายแล้วก็แบบรักษาหุ่นเนาะหุ่นเขาก็จะดีมาก ตอนนี้นะทุกคนเรามาโผล่ที่ City Hall
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
เราโผล่ที่ City Hall แต่ตอนนี้เราได้ยินเสียงเพราะว่า วันนี้วันศุกร์เขามี รอบ practice รอบซ้อมอยู่
ไปยืนดู
มีจอด้วย คนก็มายืนดูกัน ชอบแบบว่า ทางเท้าเขากว้างใหญ่ไพศาลมากเลย แล้วก็สะอาดมาก รถบัสก็คือสองชั้นสวยๆ น่านั่งมาก แต่ว่าค่าเงินเขาก็แพงกว่าบ้านเราเยอะเหมือนกันนะ พวกแบบค่าอาหารค่าอะไรอย่างเงี้ย นี่คือปาดังสแตนนะคะ ก็คือ stand ปาดัง <laughs> คือ stand อันนึงที่อยู่ฝั่งที่ติดกับทาง City Hall ค่ะ ก็คนละฝั่งกับฝั่ง Bay เนาะ คือตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ City Hall ใช่ปะแล้วที่จริงอ่ะเราอ่ะอยากไปตรงเมอร์ไลออนตรงนี้ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะนั่ง
โคแดงเชียว
ใต้ดินไป Marina Bay เลยไปโผล่ตรงนี้ คิดว่าใน Marina Bay ไม่น่าปิดแน่นอน ถึงแล้ว Marina Bay Sands shopping mall ที่เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ ฮวงจุ้ย ตามความเชื่อจีน เห็นไหมว่าจะมีคลองนะคะ คลองอยู่ทั้ง Marina Bay Sands ข้างบนก็มีแม่น้ำมีที่เป็นโรงแรมที่มีเรืออยู่ข้างบนอ่ะ เขาบอกว่า สายน้ำก็คือเป็นเหมือนเงินนะคะ ที่ไหลผ่านเข้ามา ใครที่มานี่ก็จะเสียทรัพย์เสียสิน เสียเงิน โดยเฉพาะที่นี่มีคาสิโนด้วย แต่ตอนนี้เรากำลังจะเสียทรัพย์เหมือนกัน หมวกสวยดี เขาให้ลองไหม เขาเข้าไปดูหน่อยนะ อันนี้เป็นแบรนด์แว่นตาของเกาหลี ถ้าที่เกาหลีเขาจะจัดแบบร้านเป็นแบบว่า อารมณ์แบบนิทรรศการแบบเป็น experience แบบสวยๆ แปลกๆ แต่แว่นเขาคุณภาพดีมาก เราเคยมีแว่น Gentle Monster อยู่อันนึง แล้วเราก็ชอบมันมากใช่ไหม เราก็ใส่มันไปทุกที่ไปเที่ยวพัทยา แล้วก็ไปขับเจ็ตสกี ด้วยความไว บื้อแล้วมันก็ฟิวแล้วก็ ตกทะเลไปเลย
แพงไหม
หลังจากนั้นไม่ซื้อแว่นแพงอีกเลย
กี่บาทกี่บาท
10,000 กว่าบาท หลังจากที่ช็อปจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาหาอะไรกิน มื้อเย็นเราจะไปกินบักกุเตเป็นร้านที่เพื่อนสิงคโปร์แนะนำมานะคะ ก็ต้องนั่ง จาก Bayfront นั่งไปไชน่าทาวน์แล้วก็ไปเปลี่ยน รถที่ไชน่าทาวน์ไปที่คลาร์กคี
ชื่อดังเหรอร้านนี้
ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าเพื่อนสิงคโปร์พาไปแล้วมันก็อร่อย ก็เลยคิดว่าก็เลยติดใจก็คือมาทีไรก็ไปกินทุกครั้งเลย
ครบเลย
โอเค ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปตามหาร้านบักกุเตของเรานะคะ เนี่ยถ้ามองข้ามไปอ่ะอันเนี้ยจะเป็นร้านทรงฟาบักกุเตที่แบบดังๆ ที่ตอนนี้มันเปิดที่เมืองไทยแล้ว เราก็เลยจะไม่กินนะคะ เพราะว่าเรากินบ่อยแล้วที่เมืองไทยเราไปอีกร้านหนึ่งชื่อว่า Legendary บักกุเต เมื่อกี้ร้านแน่นเอียดเลย
ร้านทรงฟ้าเนี่ย
นี่นะคะทุกคนร้านชื่อว่า Legendary เราเคยไปกินแต่เป็นอีกสาขาหนึ่งนะ ก็เลยแบบ แต่ว่าวันนี้อยู่ใกล้แถวนี้ก็เลยลองมาสาขานี้ ถึงแม้ว่าร้านวันนี้จะไม่ค่อยมีคนแต่ว่าสาขาอีกอันหนึ่งอ่ะคนแน่นตลอดนะตอนที่เนนไปกิน ดูได้จากเหมือนแบบเหมือนบ้านเราที่แบบเวลาดาราไปกินร้านอะไรที่ร้านอาหารแล้วเขาจะแบบถ่ายรูปเก็บไว้ ดารามากินเยอะมากเลยนะคะทุกคน
อันนี้เป็นสาขาต้นตำรับหรือเปล่าดูแบบ
อันนี้น่าจะเป็นสาขา
เก่าแก่นะ
ไม่อีกร้านดูแกะเก่ากว่า ก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นอันที่สองก็ได้ คนก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้หรือเปล่า มาเต็มโต๊ะแล้วนะคะ น่ากินมาก หอมมาก มากินโชว์กันเลย ลองชิมซุปก่อน น้ำซุป นี่นะคะ น้ำมันหอย แบบจีนจีน ก็คือผักผัด ชุดชุดชุด หืม แซ่บจริง บอกเลย อยากบอกทุกคนว่า ถ้าใครมาสิงคโปร์นะคะ ถ้าไม่อยากไปต่อแถวทรงฟ้าก็ ลองมากินร้านนี้ Legendary บักกุเต อร่อย ขอตัวไปกินก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ Good morning เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้ก็ แต่งตัวเตรียมตัวเรียบร้อย จะพาทุกคนไป Universal ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป Universal ก็ Universal มันเปิด 11 โมงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนเนาะ ก็จะไปกินยากุนกายาค่ะ เป็นขนมปังแล้วก็อาหารเช้าแบบสิงคโปร์ ไป ตอนนี้นะคะเรา จะมากินยากุนกายาโทสที่จริงมันมีหลายสาขาอยู่ทั่วสิงคโปร์เลย แต่ว่าอันนี้คือใกล้โรงแรมเราที่สุดนะคะ ที่ตรง Orchard Road
Right, you having here or take away?
Here.
Here.
Your order?
One second please. Kaya toast.
Only kaya toast or the set?
The
Whole set.
set.
Kaya butter, ah? Or just kaya?
Butter
Kaya with butter, is it?
with egg. Yeah.
The whole set is kaya butter toast with eggs.
Yes.
Drinks?
Drinks. Have hot chocolate.
I don't have hot chocolate, I only have hot Milo.
Yeah, one hot Milo.
That's all?
อันนี้
One more.
One chicken char siu toast with
Drinks? You want any drinks?
Yes, coffee.
Ice.
Yes.
With milk. Ice coffee with milk.
Yes.
เขารีบมาก จะ change? Yeah.
ตอบไม่ทันครับ ยังคิดไม่ทัน
เขารีบมาก โอ้ my god คุณป้ารีบมาก สั่งด้วยความไวแสง
ยังคิดไม่ทันเลยครับ
ไม่ ให้เวลาคิด เซต ยากุนกายา toast เป็นขนมปังแบบว่าขนมปังปิ้งกรอบๆแล้วข้างในอ่ะมันจะเป็นแยมกาย่า ของที่นี่นะคะ ก็จะแบบหวานๆกินกับไข่ลวกมาชิมกัน แต่ตอนสั่งอ่ะต้องรีบสั่งมากเลยนะคิดไม่ทัน ต้องคิดเอาไว้ก่อนดูเมนูแล้วก็สั่งเลยเพราะว่าคุณป้า ที่ร้านเขาจะสไตล์แบบรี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 บสไตล์คนจีนนิดนึงอะไรเงี้ยเอาอะไรเอาอะไรสั่งเร็ว เอาไหมกาแฟเย็นเอา with milk with milk หรือไม่ milk ต้องรีบคิดนะคะทุกคน เดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปต่อใต้ดินอีก2สาย แล้วก็ไปที่เกาะซานโตซาที่ Universal อันนี้นะจะบอกทุกคนว่า แนนซื้อตั๋วเข้า Universal ที่แอป Klook นะคะ ซื้อมาก่อนแล้วก็เขาก็จะให้เป็นเหมือนแบบ QR code ให้เราอ่ะสแกนเข้าได้เลยไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อที่นี่ แล้วก็ในบัตรมันก็จะมีแบบเหมือนแพ็กเกจให้เลือกแบบหลากหลายอ่ะมันก็จะมีแบบอันของแนนเนี่ยซื้อแล้วมันก็จะมีคูปองอาหารเครื่องดื่มให้เรา อีกคนละ5 US ดอลลาร์นะคะ เอ้ยไม่ใช่ 5 US ดิสิงคโปร์ดอลลาร์ ถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวจะไป Transformer ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นมัมมี่
Transformer เป็นยังไง
ไม่รู้ว่าต้อง Transformer เป็นเหมือน 3D เป็นแบบเราไปนั่งอยู่บน รถแล้วมันก็จะแบบเขย่าเป็นแบบ 3D ตามที่ Transformer มันต่อสู้กัน ตอนนี้เขาเป็นธีมฮาโลวีนอะ ทุกอย่างเลยเป็นฮาโลวีนหมดเลย นี่ไงเจอ Transformer แล้ว ไป ที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่เป็น
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้คือแค่ทางเข้าแรก มันจะคดเคี้ยวไปอีกประมาณ 18 ล้านตลบ จับเวลาไว้นะ ตอนนี้ 11:20 ถ้าอันนี้ให้เดาประมาณ 20 นาที ไม่มีแบบอเล็กใช่ปะ
มามี
เครื่องเล่นอันแรกก็
ไหนเล่าหน่อยเป็นยังไง
<laughs> เหนื่อยแล้วมันก็เป็นแบบขึ้นไปนั่งบนรถใช่ปะแล้วก็รถมันก็เข้าไป เป็นห้องที่เหมือนมีจอแบบ 3D ใหญ่ๆอ่ะเออเหมือนจอ IMAX อ่ะแล้วก็เป็น story แบบ เขาพยายามจะพาเราหนีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
แล้วก็จะมีออ t ติมัสพาม
เออ ออ t ติมัส
สู้กับเมกาทรอน
พรามก็จะแบบ พาเราแบบไปนู่นไปนี่แล้วก็สู้กัน เออแล้วเราก็เป็นแบบเหมือนโดนเหวี่ยงไปมา <laughs> เออเป็นสั่นๆแล้วก็มีตกตึกลงมาอย่างงี้
แล้วเหมือนตกจริงเสียวอะไร
น่ากลัวมากเหมือนตกเออรู้สึกว่าโอ๊ย เหนื่อยเก่งอย่างงี้ แต่ทั้งๆที่มันเป็นแค่จอแต่มันเหมือนจริงมากกว่าเราอยู่ในสถานการณ์จริง
เขาแย่งฉุดกันเราก็สั่นแรง
เวลาเหมือนแบบเขามาจับที่รถเราอย่างเงี้ยมันก็แบบ
และเป็นสามมิติด้วยนะ
สั่น ใช่ใช่สนุกสนุก ไปเล่นอะไรต่อดีอะ เป็นเหมือนรถไฟเหาะแบบข้างในมืดๆแบบเร็วๆแบบ
แล้วก็จะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า
เร็วจี ทำไม่ได้ว่ามีอะไรโผล่มาไหมอะลืมแล้ว Wait time 5 นาที ปะเก็บของ5 นาทีเอง เราแอบคิดว่าคนน้อยเพราะว่าเด็กเด็กๆกับคนแก่ไม่เล่น
เมื่อกี้เป็นไงมัมมี่ เกือบตาย
กรีดอย่างเดียว แต่
มันเป็น feel แบบไหน
มันสั้นมาก เป็น feel แบบรถไฟเหาะแบบในห้องมืด
เร็ว
ๆเร็วเร็วมากเร็วโคตร
ๆแล้วก็มีมัมมี่ มีผีมัมมี่
มีผีมัมมี่มาแผ่
โผล่ทำให้ทำน่ากลัว มีไฟร้อนๆด้วยนะ
ใช่
แนะนำว่าให้ฝากของไว้อย่าเอาอะไรติดตัวมาเลยแบบอย่ามาเลย
ใช่โชคดีมากเลยเรารอแค่5 นาที ไม่ถึงด้วย
เดินเข้าไปแล้วก็
ก็ได้เล่นเลย
ติดฝนจ้ะ
เศร้ามากเลยเพราะว่าอยาก
ไปไหนไม่ได้
เล่นไออัน รถไฟเหาะอะ สีเทาไม่ได้เล่นเลย ฝนตกมา2 ชั่วโมงแล้วอยากชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่รู้ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย หลังจากที่นั่งติดฝนกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ ก็ทนไม่ไหวแล้วมันเริ่มซาก็เลยไป เอาเสื้อกันฝน ซื้อเสื้อกันฝน Universal จะได้ไปลุยต่อได้
Showing off your muscles, are you? You cannot show off what you do not have, little weaklings. Get out of my sight.
มาถึงแล้ว ไซลอน เดี๋ยวเราต้องไปเก็บของก่อนนะคะ แล้วก็มารอครึ่งชั่วโมง สู้
เอา
เอาไหม
เอา
ไป ให้ดูสภาพ
อัน นี้
เมื่อกี้นะคะเล่น roller coaster รอคิวไปเกือบ2 ชั่วโมง แล้วฝนก็ตกลงมาตอนที่เรากำลังจะเล่น ก็เลยเล่นท่ามกลางสายฝนแบบเปียกๆแบบโหดๆแบบ จะอ้วก ก็คืออันที่เรานั่งมันเป็นแบบห้อยขาลงมาใช่ป่ะ แล้วแบบมันก็ขึ้นไปแล้วมันก็ลงแบบเร็วมาก แล้วมันก็กลับหัว ทันที แล้วแบบขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยหลายรอบมาก แล้วก็หมุนแบบเป็นเกลียว
เออ
เดี๋ยว
โอเค
หาทางกลับแหละ
โอเค
ตอนนี้นะคะเราออกมาจากเกาะเซนโตซาแล้วนะ เราก็หิวมาก หิวอีกแล้ว <laughs> เราก็แบบว่าเราเบื่อแบบอาหารที่เป็นแบบแป้งๆแล้ว เราก็เลยอยากกินอะไรที่เป็นซุปร้อนๆ ก็เลยว่าจะมากินหมูย่างเกาหลีนะคะ กับซุปกิมจิ ตอนนี้ก็เลย มาที่สถานีเตโลอเยอไม่รู้อ่านถูกเปล่า
อ่า
คือมันเป็นเหมือนหนึ่งสถานีจากไชน่าทาวน์ มันก็จะมีแบบร้าน เมื่อกี้เดินผ่านมันก็จะมีร้านเกาหลีเห็นหลายอันเหมือนกัน เรามาดูกันว่าร้านที่เราเลือกมันจะได้เรื่องไหม ถ้าไม่ได้เรื่องเราก็แวะมาร้านตรงแถวนี้แทนก็ได้ อ๋อไม่ใช่คิว คิวหรือเปล่า
ข้างหน้ามีคิวนะเข้าไปเลย
ไอทู เราเฟลเพราะว่าเราตาถึงมาเลือกร้านที่
เหมือนเกาหลีสุดใช่ไหม
ต้องจอง <laughs>
น่าจะดังจริงอ่ะ
เออ ก็เดี๋ยวลองไปดูร้านอื่น Should I have table for two?
Table for two.
Yes.
Reservation?
No.
No reservation.
Yeah.
Have, yeah, this side.
Okay, thank you.
เฮ้ย ฟุก มาทำหน้าอ้อนทำหน้าตาอ้อนวอน โอ้
Scan the QR code to order. Will it just be the two of you or?
Yes, just two. นี่นะคะ เขาก็มีอุปกรณ์การกินให้หยิบเองอะไรเองเหมือนที่เกาหลี
Thank you.
นี่ถ้าให้ถูกต้องก็คือต้องอย่างนี้ เขาต้องมีทิชชู่ใช่ไหม แล้วก็หยิบอันนี้กับช้อน วางงี้ คนเกาหลีจะไม่เอาช้อนส้อม เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ช้อนกับตะเกียบอะวางไว้บนจาน หรือว่าปักไว้ในจาน เพราะเขาบอกว่าเขาถือ เอาไว้สำหรับไหว้
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษไหว้เขาก็เลยจะวางไว้บนพื้นโต๊ะแทน แต่คนไทยก็คือถ้าไว้ช้อนในบนโต๊ะก็คือ
สกปรกไม่ได้ไม่ได้
นั่นดิ เหมือนจะไม่ สตาฟไม่พอย่างให้
ไม่เป็นต้องย่างเอง
ย่างเอง <laughs> จะแย่แหละ จะได้ไหมอะจะย่างเองอะยังอีกนานเลย
ต้องไม่พลิกก่อนหรอแล้วค่อยตัดจะได้สุกไง
หมูมันนาน เฮ้ยมันยังตัดไม่ค่อยออก
มาเขาตัดเอง
ไม่ใช่ มันยังไม่สุกพอ
ไม่มา
นี่นะคะ หมูย่างมาแล้ว อร่อยอ่ะ เขามีไข่ตุ๋นให้ด้วยนะ อยู่รอบๆ อร่อยไหมคะ
อ๋ออืมอืม
<laughs> กิมจิ
อ่า
ซุปกิมจิ ไข่ตุ๋น
แต่กินไม่หมด
เครื่องเคียงอะไรทุกอย่างอร่อยมาก กิมจิเขาแบบสุดยอดอะชอบมาก
กิมจิอร่อยจริง
ผู้ชมบอกทำไมมันมีแต่การกินวะ <laughs> คือตั้งใจมาดู F1 ไง อย่างอื่นก็แบบเป็นของแถม พยายามจะอธิบายรสชาติกิมจิ
ผักเยอะ
รู้แล้วว่าทำไมมันอร่อย มันหมักนาน มันมีกลิ่นเหมือนแบบเหมือนกินของหมักอะแบบเปรี้ยวๆพอเอามาย่างนะกรอบมาก
ถ้าเป็นที่อื่นคือมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นผักแล้วแบบเคลือบด้วยอันนั้นเฉยๆไม่เหมือนหมักใช่ไหม
อันนี้มันเหมือนมันหนักมันหมักไว้นาน
อืมวันนี้จบ
เอาไปแล้วกำลังนอนพัก เจอกันพรุ่งนี้ สิงคโปร์กลางปีนะคะ